ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบเรียนขออนุญาตนะครับ เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงลือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานกิจกรรม ในงานกิจกรรมในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงนะครับ เลี้ยงแขกนะเชิงเลี้ยงแขก นะครับ ที่มาร่วมงานอุปสมบท นาคนะครับ นาคบิ๊กเอ็มและนาคตี ก็จะขึ้นที่ศาลาการประเรียนของวัดเขาเกียงนะครับ ก็จะมีการโชว์เดียวแซกโซโฟนนะครับ ให้ได้เพลิดเพลินเจริญใจนะครับ ก็แขกเกือก็จะมากมายนะครับ เราเรียกกันอย่างนี้ว่าบ้านงานบ้านงานนะครับ บ้านงาน นะฮะ ก็ จะมีการเลี้ยงนะครับ กาแฟ ขนม นมเนยต่างๆนะครับ เบเกอรี่ นะครับ กาแฟก็มีทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะฮะ มีชาไทยชาเขียวนะครับ มีน้ำเครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำเปล่านะครับ ให้ได้รองรับแขก เกลือเพื่อนฝูงนะฮะทั้งหลายแหล่ นะครับ รวมถึงข้าวปลาอาหาร การหาอยู่หากินหารับประทาน ไม่ให้อดไม่ให้อยากไม่ให้ยาก ลำบากนะครับ ก็จะมีทั้ง ขนมจีน ขนมจีนน้ำยานะครับ น้ำยา จะปลาช่อนหรือปลาอะไรนะฮะ ก็ ไม่ได้ไปชิม <laughs> นะครับ แต่ที่ได้อาศัยกันก็คือ อ่า ข้าวปลาอาหารนะครับ เขาเรียกว่าข้าวหม้อแกงหม้ออะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถือว่ากลับเข้าถึงต้องสี่ห้าอย่างนะครับ สี่ห้าอย่างก็มีทั้งผัดผัก นะครับ ต้มจืดนะครับ แกงส้มผัดปลาดุกนะครับ ผัดปลาดุก นะครับ ผัดวุ้นเส้น นะครับ ก็พอได้อาศัยนะครับ อ่ะพูดกันตามภาษาบ้านๆนะ ตามภาษาบ้านๆ วันนี้ก็ได้ไปหาอยู่หากินนะครับ บ้านงาน อ่า อาศัยบ้านงานก็สองมื้อเลยนะ นะครับ อาศัยก็สองมื้อเช้า นะครับ ไปตักมารอบหนึ่งนะครับ แล้วพอ ดูแขกเกลือเบาๆ ก็ไปตักเก็บไว้ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็พอได้อาศัยนะครับ พอได้อาศัย นะครับ ในการ ประคองชีพ นะครับประคองชีพวันนี้กินกันตาย อ่าต้องเรียกว่ากินกันตาย นะครับกินกันตายวันนี้ก็มานะครับ ได้อาศัยน้ำชากาแฟแล้วก็แถมน้ำส้ม นะครับขนมนมเนยต่างๆนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ไม่อดตายนะครับไม่อดตาย นะครับเพราะผมติดงานอยู่อะไรอยู่นะฮะ นะครับพอรู้ว่าวันนี้เป็นงานของเพื่อนยุ้ยเพื่อนยุ้ยนะครับเพื่อนยุ้ยก็เลยต้องออกไปช่วยถ่ายทำคลิปกันหน่อยเลยหน่อยเพื่อนไม่ได้บอกแต่พอรู้ก็ต้องช่วยกัน เดี๋ยวจะหาว่าเขาไม่ได้เชิญ มาเสือกอะไรกับเขาอ่า คนเราก็มักจะมีคำขอดค่อนขอดนะดังนั้นเรื่องงานบุญงานกุศลนะครับงานบุญงานกุศลก็อย่าได้ขาดนะครับก็เติมบุญเติมกุศลเติมบุญสัมพันธ์เติมนะฮะ กัลยาณมิตรเข้าไปในชีวิตนะครับเดี๋ยวจะหาบอกว่าโอ้ยไม่มีคนคบเลย หรือเรียกว่าไม่คบใครเลยเหรอนะครับจะกักตัวอยู่ในโลกส่วนตัวไม่ใช่นะคนเราก็ต้องมีมิตรสหายนะครับแต่เราก็เลือกเฉพาะที่เป็นกัลยาณมิตร นะครับ ไอ้ที่ไม่เป็นกัลยาณมิตรนะฮะ เราก็อย่าไปเลือกคบกับมันไอ้พวกที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่กินเหียก็ได้ นะครับ ไม่สนใจคนข้างเคียงแต่กูขนกูนู่นกูนี่กูนั่นกูนี่เยอะแยะอ่าก็เอาตามที่สบายใจก็แล้วกันท่าน นะครับคนเราก็จะต้องมีเพื่อนฝูงนะครับมีกัลยาณมิตรบางครั้งก็เรียกว่ามีบริวารอ่านะครับ ก็ถือว่าเราก็มี มนุษยสัมพันธ์ หรือมวลชนสัมพันธ์กับผู้คนโดยทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เลยได้มาช่วยงานเพื่อนยุ้ยเพื่อนยุ้ยนะครับเพื่อนยุ้ย นะครับ ก็เลยถือว่าบางครั้งเขาเรียกว่าไปมั่วบ้านงาน ภาษาบ้านๆเราเนี่ยเขาเรียกว่าไปมั่วบ้านงาน นะครับเขาเชิญเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เชิญแต่เขาก็ไม่ได้หวงกินนะครับเขาไม่ได้หวงกิน นะเขาก็เรียกนะครับ เขาก็เรียกให้เรามาเอาเลยเชิญเลยเห็นเรามาถ่ายรูปทำงาน นะฮะก็ถือว่าวันนี้ก็ได้อาศัยเจ้าภาพบ้านงานเนี่ยฮะวันนี้ นะครับ เรายิ่งฝนฟ้าตกๆด้วยนะฮะไม่ได้ออกไปหาอยู่หากินข้างนอกวันนี้ก็ถือว่าอ่าหาอยู่หากินกับใกล้ตัวนะครับ ก็พอได้ประคองชีพประคองชีพ นะรอดตายไปหนึ่งวันนะครับรอดตายไปหนึ่งวัน นะครับก็ต้องขอบคุณหรือร่วมอนุโมทนาบุญให้กับ ท่านเจ้าภาพด้วย นะครับ ก็อาหารแบบบ้านๆอาหารไทยๆแล้วเนี่ยนะ นะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับ อิ่มบุญนะครับแถมยังอิ่มท้องหรืออิ่มจังตังอยู่ครบ ก็คงขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ นะครับเพียงแต่เราร่วมอนุโมอนุโมทนาบุญเราก็ได้บุญได้กุศลไปด้วย ก็ถือว่าได้เจริญจิตเจริญใจ นะครับเจริญหูเจริญตาในหลักธรรมะดีๆ นะครับไอ้ที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นเสนียดลูกตาก็ให้มองผ่านไปแล้วก็ไปล้างหน้าล้างตาให้มันหายออกไปจากความทรงจำนะครับ วันนี้คงจะต้องตัดตอนทนลงเดี๋ยวเพียงเท่านี้ นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด ให้ได้มาตีแผ่แบไตให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวางกันอย่างมีชั้นชั้นกันอย่างมีลำดับ ก็ขอให้ได้ติดตามกันสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ